สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเมนูที่ค่อนข้างจะหากินยากนะครับ ก็คือ ปลาเค็มนะครับ ผัดหมูสับนะครับ แล้วก็ใส่พริกนะฮะเมนูนี้นะครับก็ผม กินมาตั้งแต่เด็กนะครับ ซึ่งสมัยเด็กเนี่ยเขาจะใช้แค่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับ แต่ว่าผมมาประยุกต์ก็คือจะใส่ พริก หยวกนะครับกับ พริกเหลืองเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็รสชาติมันก็จะมีความเผ็ดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ จากตัวพริกเหลืองนะครับ ส่วนตัว พริกชี้ฟ้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้วนะฮะ ปลาเค็มนะครับก็จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับหนึ่งชิ้นนะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูความหนาของเขา นะครับ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกดูที่มันใหม่ๆนะฮะถ้ามันเหลืองๆอันนี้เก่าเก็บแล้วมันจะมีกลิ่นตุนะครับ ส่วนหมูสับนะครับ ก็ใช้ปริมาณ สามขีดนะครับ ต่อปลาหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหมูน้อยกว่านี้เนี่ยมันจะเค็มโดดเลย แต่ว่าถ้าหมูเยอะกว่านี้ รสชาติมันก็จะไม่กลมกล่อมนะครับ มันจะออกจืดๆ ส่วนพริกเนี่ยใส่ตามใจชอบนะครับ ว่าเราชอบ อ่าชอบประมาณปริมาณไหน อันนี้ไม่มีการ จำกัดนะครับ อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวใส่หมดเลยว่าผมชอบกินชอบกินพริกกินผักนะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยคือเราต้องเอาปลาเค็มนะครับปลาอินทรีเค็มเนี่ยไปทอดก่อน แล้วก็เอามาขยำกับหมูสับนะครับ แล้วก็ไปผัด โดย เครื่องปรุงเนี่ยจะมีเพียงแค่น้ำตาลทรายกับซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวรสชาติเนี่ยก็คือจะเป็นตัวปลาเค็มนะครับ จะได้ความหอมความเค็มจากปลาเค็มนะครับ ก็คือจะเป็นเมนหลักของเขา เครื่องปรุงส่วนอื่นก็เลยจะไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ เดี๋ยวผม อ่าไปทอดปลาก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตตอนวิธีผัดทีเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทอด ปลาอินทรีเค็มไปที่เรียบร้อยนะครับ มาถึงขั้นตอนก็คือผสมนะฮะคือเดี๋ยวเราต้องเอาไปขยำนะครับ อันนี้คือเราก็แกะเลยนะฮะ ก็ระวังก้างนิดหนึ่งนะครับ เอาก้างออกนะฮะ ครับ อันนี้ผมล้างมือแล้วนะครับ ก่อนขยำนี่ล้างมือเรียบร้อยนะครับ เนี่ยอร่อยตรงนี้ครับ อร่อยตรงขี้มือผมเนี่ยฮะหยอกหยอก ปลาก็เค็มแล้วขี้มือเค็มก็ไปโอ้โหทีนี้กินข้าวได้หลายจานเลยนะฮะอร่อยจัง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันเลย เราก็จะหั่นหนาประมาณนี้นะครับ หั่นหนาประมาณนี้นะฮะ โอเค ตามที่บอกไปครับ เดี๋ยวผมใช้หมดเลย ใช้หมดนี่เลยครับ เพราะผมชอบกิน ครับ นี่ก็คือน้ำมันที่เหลือจากการทอดปลานะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหอมนะ แล้วก็มีความเค็มอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเก่านี้นะครับ ส่วนเครื่องนะครับ เราก็จะมีแค่กระเทียมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะฮะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายนะครับ ผงชูรสไม่ต้องนะครับ ผงชูรสไม่ต้อง ส่วนเหล้าจีนนะครับ มีก็ใส่ครับ ไม่มีก็ไม่ใส่ เพราะปกติก็ไม่ได้ใส่แหละ แต่พอดีผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็อาหารจีนครับ มันก็ใส่เหล้าจีนก็จะเข้ากันนะ ก็จะได้ความหอมความนัวขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผัดกันครับอันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็เจียวพอเหลืองนะครับ อันนี้หอมมากเลย เพราะว่าเป็นน้ำมันที่เหลือจากทอดปลาอินทรีเค็มนะครับ แล้วก็ได้ความหอมของกระเทียมนะฮะ เดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มเริ่มเหลืองเราก็จะเอาหมูสับที่เราคลุกปลาอินทรีลงไปผัดนะครับ นี่ก็ใกล้จะเหลืองแล้ว อีกนิดนึงนะจะได้ความหอมตามที่เราในคลิปก่อนเราบอกไปแล้วนะครับ ว่ากระทะเนี้ยเป็นกระทะที่โบราณมาก อายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ทำกับข้าวอร่อยครับ เพราะหูมันหักไปข้างหนึ่งนั่นเอง โอเคครับ เหลืองแล้ว ทีนี้เราก็เอาหมูสับนะครับ ที่เราคลุกเคล้ากับปลาอินทรีเค็มลงไปผัดนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะฮะ ใช้ไฟปกติก็ยีๆให้มันแตกๆนะครับกลิ่นหอมมากครับ หอมสุดๆเลยเร่งไฟได้ครับ ไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะว่ามันมีความเค็ม มีความเค็มของตัว ปลาอยู่แล้วนะครับก็ใส่พอให้มันมีกลิ่นนะฮะ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะครับเราจะใส่พริกลงไปผัดนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ใส่หมดเลยครับตามที่บอกว่าเราชอบกินนะฮะ ผัดแบบนี้จะไม่ใส่น้ำนะครับเราเป็นกับข้าวแบบแห้งๆนะกินกับข้าวต้ม กินกินกับข้าวสวยก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีน้ำจากตัวเนื้อสัตว์แล้วก็ตัวผักนะครับ ออกมานิดนึงนะฮะ ผักผัดไปจนพริกสุกนะครับก็ใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ แต่งนะครับเราจะแต่งสีด้วยตัวซีอิ๊วดำนิดนึงนะฮะ ผมจะขอลองชิมสักสักนิดนึงก่อนนะครับ พอดีเลยครับ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะครับ ก็เป็นสูตรประจำที่ผัดบ่อยนะฮะ ตามปริมาณที่บอกไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะแต่ง แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ ให้ดูมันสีสันมันดูสวยขึ้นนะฮะ อันนี้พริกยังไม่สุกนะครับ ลองผัดไปอีกนิดนึง แล้วก็ใส่นะครับ เหล้าจีนลงไปนิดนึงนะฮะให้มันหอมๆนะครับ หอมมากครับ กลิ่นของตัวหมูสับปลาเค็ม นะฮะ ตอนนี้เร่งไฟแรงได้นะครับเพราะเรา ต้องการให้พริกมันสุกนะครับไม่ต้องผัดนานมากนะฮะอันนี้พริกก็เริ่มเริ่มสุกแล้ว เห็นพริกเยอะๆอย่างนี้ไม่เผ็ดนะครับ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเลยก็อาจจะใส่ สัก สามสี่ เม็ดพอแต่งพอแต่งหน้าให้มันสวยนะฮะ แต่อย่างผมนี่คือชอบกินชอบกินนะครับ แล้วก็ใส่ตามที่บอกเลยใส่สี่พริกเลยได้สี่สีนะครับสวยๆ โอเคครับพริกเริ่มสุกแล้วเราก็ เดี๋ยวเราเบาไฟก็ใช้ได้เลย โอเคครับเรียบร้อยอ่าเราปิดไฟนะครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วไปชิมกันครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเมนูพิเศษนะครับซึ่งหากินยากมากๆก็คือหมูสับผัดปลาอินทรีเค็มนั่นเองนะครับสีสันสวยงามเลยเพราะเราใส่สีพริกนะครับมีพริกหยวกนะครับพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกเหลืองนะครับก็จะได้สีสีสวยงาม นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน สักนิดนึง เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่ามันไม่เผ็ดนะฮะพริกพวกนี้มันไม่เผ็ด รสชาติพอดีนะจะเห็นว่าเครื่องปรุงเนี่ย มันไม่ได้เยอะเลยนะครับมีแค่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงน้ำตาลหน่อยเดียวนะครับมีกระเทียมนะครับแล้วก็ผัดไปตาม ที่เราได้ดูคลิปไปในตอนต้นนะครับรสชาตินัวมาก มันจะออกเค็มนะครับเค็มแบบพอดีพอดีจากตัวปลาอินทรีมีความหอมนะครับ อร่อยครับอร่อยมากเมนูนี้แนะนำเลย กินกับข้าวต้มอร่อยนะครับถ้าใครชอบเป็นคนที่กินเค็มอาจจะเพิ่ม ซอสฝาเขียวนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่า จริงๆเมนูนี้ตัวชูรสในของเขาเนี่ยก็คือตัวปลา ตัวปลาอินทรีนะครับถ้าเราได้ปลาดีเนี่ยมันก็ได้ได้ความหอมนะครับแต่ถ้าไปเจอปลาเก่าเก็บหรือปลาตุเนี่ยอันนี้คือจบข่าวนะครับอันนี้ไม่อร่อยเลยนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองทำกันดูได้เป็นเมนูนี้เนี่ยจะไปสั่งที่ร้านเนี่ยหาทานยากมากนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ